สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวที่เปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาล เรื่องราวของการเริ่มต้นที่ป่าอิสิปตนะ สถานที่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้แสดงปฐมเทศนาเป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้ได้ไม่นาน ลองจินตนาการภาพตามนะครับ พระองค์ทรงพบกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า อดีตสหายที่เคยร่วมบำเพ็ญทุกรกิริยาด้วยกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสองอย่างนี้อันบรรพชิตไม่ควรเสพ เสียงของพระพุทธองค์ดังก้องกังวานในป่า ผมว่าตอนนั้นทุกคนคงรู้สึกถึงพลังแห่งความจริงที่พระองค์ทรงถ่ายทอด เนื้อหาหลักคือมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง การละทิ้งความสุดโต่งทั้งปวง และอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการที่นำไปสู่การดับทุกข์ หนึ่งในปัญจวัคคีย์คือพระอัญญาโกณฑัญญา ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นคนแรก เกิดเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา ท่านโกณฑัญญะได้รู้แล้ว ท่านโกณฑัญญะได้รู้แล้ว พระพุทธองค์ทรงเปล่งอุทานด้วยความยินดี นั่นคือจุดเริ่มต้นของพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เสาหลักแห่งพระพุทธศาสนา ที่สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ นี่คือเรื่องราวของการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ครับ การสอนครั้งแรกที่ป่าอิสิปตนะ และการเกิดขึ้นของพระสงฆ์เป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พระธรรมคำสอน และนำพาผู้คนมากมายไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์